ดีทุกคนอันนี้ก็คือกระทะไฟฟ้าจาก shimono นะ มันเป็นสิ่งที่เราสั่งซื้อมานะฮะ เอาซื้อมาที่ราคา เห็นเขาขายใน Lazada อยู่ที่ 2,400 นะ แต่มันมีหลายราคานะ ราคาที่เราซื้อมาเนี่ยมันอยู่ที่ 2,400 นะฮะ 2,400 เนี่ยก็จะได้กระทะหลักใบหนึ่ง กระทะกริลปิ้งย่างใบหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับว่า เป็นที่นึ่งได้ เป็นที่นึ่งได้ แต่เราได้ส่วนลดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหลืออยู่ที่ 2,200 ของ shimono อันนี้เราดูจากแบบ ในเว็บไซต์ว่ากระทะไฟฟ้าที่ยอดนิยม เราก็เลยเห็นมีของยี่ห้อนี้เลยซื้อมา ราคาอาจจะแพงกว่ากระทะไฟฟ้ากระทะทั่วไปนะ แต่เราต้องการกระทะที่แบบมันสามารถแยกได้อะ มันจะได้ล้างง่ายๆนะคะ เนี่ยมันก็คือมันแยกได้ มันแยกถอดออกไปล้างได้สะดวกนะ นี่ก็เร่งไฟ แล้วแน่นอนมันมีเขาเรียกว่า อะไรอะ มาตรฐานอุตสาหกรรมนะ อันนี้มันได้ มาตรฐานอุตสาหกรรมด้วย แล้วก็ หัวปลั๊กมันเป็นแบบ 3หัวนะ หัวปลั๊กมันเป็นแบบสายดินนะ 3หัว ก็เราก็ได้มาได้ส่วนลดอะไรอย่างเงี้ย ราคา 2,200 ทำอาหารได้จริงๆนะ เราลองทำแล้ว เดี๋ยวเราเปิดให้ดู เมนูแรกนะฮะ ที่จะทำสำหรับเจ้ากระทะนี้นะ แหนมผัดไข่ มันคือไม่ติดกระทะนะฮะ ปกติเนี่ย เวลาผัดกับกระทะอื่นๆเนี่ย มันก็จะติดกระทะ อ้าว ใส่ไข่ลงไปเลย แล้วเราก็ผัดคลุกไปคลุกมาคลุกไปคลุกมานะฮะ ก็ผัดง่ายนะ อันนี้ก็ใส่หัวหอม ใส่พริกหยวก แล้วก็ ผัดเร็วๆเลยนะฮะ ผัดเร็วๆเลย เครื่องปรุงก็แค่ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะเท่านั้น แหนมมีรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้ว พอได้ที่แล้วก็ปิดไฟ ท้ายสุดเราใส่ต้นหอม การผัดกับเจ้ากระทะอันนี้นะคะ ต้องใช้ไฟแรง เพราะว่ามันจะไม่สู้เตาแก๊สไม่ได้หรอก เลยต้องใช้ไฟแรง เดี๋ยวเราลองชิมดูเป็นไง หยอดนิดหน่อย กับผัก ข้าวสวยมา ก็เลยร้อนๆเลย กระทะ shimono ใช่ไหม shimono อันนี้แหนมห้วยแก้วนะ แหนมห้วยแก้วจากซุปเปอร์ ก็สามารถทำอาหารได้รสชาติก็ดีเลยนะ สำหรับผัดแหนมเนี่ย ผ่านเลยนะ
สำหรับเมนูต่อไปนะฮะ เราจะใช้น้ำมันคานูร่าสเปรย์ เดี๋ยวเราจะผัดมาม่านะ นี่ฮะ canola oil spray อ้าวใส่ผักลงไปก่อน วันนี้เราก็จะผัดมาม่า ต้มยำนะ ผัดได้สบายใจนะฮะ กระทะใหญ่ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเส้นติดกระทะด้วย ปกติเนี่ยจะกลัวเส้นติดกระทะนะ ต้องใช้น้ำมันเยอะ ไม่ให้เส้นติดกระทะ แต่อันนี้สบายเลย น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะ จะบอกเลยนะคะว่ากระทะแบบนี้ไม่เหมาะกับการเอาไปทอดไข่เจียวหรือไข่ดาวนะ เพราะว่ากระทะมันแบนนะคะ มันจะไม่ได้ทรงเลย ถ้าคุณจะทอดไข่เนี่ยคุณน่าจะมีกระทะอีกแบบที่เป็นกระทะทั่วๆไป แต่อันนี้เป็นกระทะทรงแบนและไม่ติดกระทะนะ ก็ทำกับข้าวได้หลายอย่างแหละ อย่างอันนี้เราก็ผัดก๋วยเตี๋ยวผัดมาม่า ถ้าจะผัดซีอิ๊วทำราดหน้าอะไรเงี้ยก็ทำได้แหละ นี่ก็ผัดสบายใจนะคะ ไม่ติดกระทะ ผัดผักอะไรงี้ได้นะ แต่เราลองผัดผักบุ้งนะ อันนี้เราบอกข้อดีข้อเสียนะ ก็คือทอดไข่อะไม่เหมาะ ผัดผักบุ้งไฟแดงก็ไม่เหมาะ เพราะว่าไฟอันเนี้ยมันจะไม่ร้อนเท่าไฟเตาแก๊ส ถ้าจะผัดอะไรที่เป็นไฟแดงแบบความร้อนสูงอะเราว่าใช้เตาแก๊สดีกว่า แต่ถ้าเกิดผัดแบบเนี้ยได้ เราก็ใช้ไฟแรงแล้วก็ผัดไปเลย ได้หลายเมนูเลยนะคะ
มาแล้วมาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะ ดูนี่เส้นแน่นๆเส้นแน่นๆมาเลย ไส้กรอกแน่นๆ เส้นชิมเส้นหน่อย อร่อย Work มากกระทะนี้สำหรับการผัดพวกก๋วยเตี๋ยว ที่จะเลยผัดซีอิ๊วก็คงจะได้ ผัดซีอิ๊วมงมาม่าเนี่ย ได้เลยไม่ติดผัดง่าย ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ เพราะว่ามันไม่ติดไงบางร้านเนี่ยผัดมาม่าผัดอะไรอ่ะมันเพราะว่า กลัวจะติดกระทะไงอันเนี้ยไม่ติดกระทะกินแล้วอร่อย
พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย